สวัสดีฮะ อยู่กันที่ช่อง S เล่าบอลกันอีกเช่นเคยนะฮะ ไม่จำบทเรียนทูเคิลเซ็งเชลซีพลาดเยอะแพ้อาร์เซนอลคาบ้านโทมัสทูเคิลนายใหญ่ทีมเชลซีออกอาการหัวเสียอย่างหนักหลังนักเตะก่อความผิดพลาดกันหลายหนจนเป็นเหตุให้แพ้อาร์เซนอลคารังสี่ประตูต่อสองในเกมพรีเมียร์ลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อคืนวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะฮะ สิงห์บลู เสียประตูก่อนสองหน และแม้จะตามตีเสมอได้ทั้งสองครั้งก่อนจบครึ่งแรก แต่มาโดนทีมปืนใหญ่ซัดเพิ่มในครึ่งหลังได้อีก สอง เม็ดจึงต้องพ่ายไปอย่างบอบช้ำ เกมในครึ่งแรกเปิดกว้างมาก เราเสมอกันสองประตูต่อสองหลังจบครึ่งแรก เราไม่ควรเสียประตูก่อนสองหน แต่เราก็ทำกันได้ทูเคิลบ่นหลังเกม มันเป็นความผิดพลาดในเกมระดับนี้มันไม่ควรเป็นอย่างนี้เราเอื้อประโยชน์ให้กับพวกเขา และเราไม่มีทางชนะเกมแบบนี้ ต่อการปราศจากอันโตนิโอ รูดิเกอร์ เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติเยอรมัน คุมเกมรับทูเคิลเอ่ยว่าไม่เกี่ยวกับตัวบุคคล เราจำเป็นต้องเล่นตามแท็กติกอย่างถูกต้อง มันเป็นปัญหาแน่หากเราเล่นไม่ถูกต้อง และคุณต้องเลือกทีมให้ถูกต้องเช่นกัน มันน่าสงสัยว่าผมเลือกได้ถูกหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้ที่จะชนะเกมแบบนี้ หากคุณก่อความผิดพลาดอย่างที่เห็นคริสเตนเซนบอกว่าเขาเล่นต่อไม่ไหวเขามีปัญหาสนามไม่สู้ดีเช่นกัน มันไม่เข้าทางเราเลย บอลกระดอนอย่างประหลาด ทูเคิลระบุถึงการเปลี่ยนกองหลังทีมชาติเดนมาร์กออกในครึ่งหลัง และส่งติอาโกซิลวาลงบูแทน ไม่มีอะไรให้ต้องวิเคราะห์ เราคิดว่าเราเรียนรู้จากเกมกับเบรนท์ฟอร์ด และเรอัลมาดริดแต่ชัดเจนเลยว่าไม่ต่อเหตุการณ์หลังจบเกมซึ่งเซซานอันบิริเกตาทำเสียลูกโทษในนาทีสุดท้าย เป็นประตูที่สี่ของอาร์เซนอลและเดินไปหากลุ่มกองเชียร์เชลซีพร้อมกับมีการโต้คารมกันนั้นกุนซือชาวเยอรมันเอ่ยว่า ผมเห็นแล้วบอกตามตรง ผมสามารถเข้าใจแฟนบอลได้เอาละฮะ ยังไงก็สู้ๆกันต่อไป ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง S เล่าบอลกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีฮะ